ไปทำคลิปกัน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีนะนะ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ช่องแมวกินปลา Channel นะครับ ก็วันนี้ผมพานานะนะครับ มาตกปลาอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ หมายตรงนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าหมายโพแตงนะครับ เพราะว่าที่ผมผ่านมาตรงนู้นนะครับ ก็จะผ่านวัดโพแตงมานะครับ ก็เป็นหมายอีกธรรมชาติอีกที่หนึ่งนะครับ มาทำคลิปให้นานารับชมกันนะครับ ก็วันนี้มายังไม่เจอใครเลยนะครับ เป็นวันเสาร์แต่ก็แปลกที่ไม่ไม่เจอนานาเลยนะครับ ก็ได้ข่าวว่าตรงนี้นะครับ ปลานวลจันทร์เข้านะครับ ผมก็เลยอ่าอยากจะมาทำคลิปตกปลานวลจันทร์แต่จะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีตัวไหมจะมีตัวมากินอ่าเบ็ดผมไหมนะครับ ถ้ามีก็ดีไปนะครับ ถ้าไม่มีก็ถือว่าอ่าเป็นการแนะนำหมายไปแล้วกันนะครับ ผมก็โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่ม ประกอบอุปกรณ์กันเลยครับผมไปครับ ก็เนี่ยครับท่านผู้ชม เหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับ ก็เป็น มะขวิดนะครับขนมปังลำนะครับ แต่ว่าหมักทิ้งไว้อาทิตย์หนึ่งนะฮะ มาแล้วครับท่านผู้ชม นวลจันทร์หรือเปล่า
มาแล้วครับท่านผู้ชม นวลจันทร์หรือเปล่า
กระสูบครับท่านผู้ชม ยกเลย อืม กระสูบครับตัวประมาณโลกว่า โอเคเลยครับ ต้องใส่มากินลูกปลานะฮะ น้องม่วงเอาก่อนเลยครับน้องม่วง อืม เอาแล้วครับ ปลาอะไรนะ ติดหรือเปล่าทำไมเบาหรือว่าสวนเอ็น วิ่งย้อนน้ำหรือเปล่าครับ ครับหูปิ้นเลย โอ้โหกระมัง ตัวใหญ่มากครับเพื่อนๆดูเท่าฝ่ามือผมเลย โอ้ ยอดครับ อ่าครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้สองแต้มแล้วนะครับเป็นปลากระสูบ หนึ่งตัวนะครับตัวใหญ่ไซส์โลกว่านะครับแล้วก็ปลากระมังอีกตัวหนึ่งไซส์ฝ่ามือ ครับก็ แดดเริ่มออกนะฮะแล้วก็ ทาครีมมาครับน่าจะออกด่างๆหน่อยนะครับ ทาครีมกันแดดมานะครับแม่บ้านอ่าผบผมนะบ่นว่า ตกปลาแต่ไม่รักษาตัวเองเลยไม่ดูแลหน้าตาเลยครับหน้าดำหมดแล้วนะฮะจับผมทาครีมครับผมก็ไม่ค่อยชอบทาครีมอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ รอบๆนะครับนี่ครับที่ผมอยู่ฮะ วันนี้ผักก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปนะครับว่า มีแต้มเพิ่มไหมนะครับผม เอาอีกแล้วครับคันนี้หมาจริงๆเนี่ยลอกดำเนี่ยครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นปลายคันไหมครับ แหมปลาน้อยอีกแล้ว ยังไม่ใช่เป้าหมายนะครับ เป้าหมายคือนวลจันทร์นะฮะ ปลาอะไรนะ โอ้ปลาพรม นี่ครับปลาพรม โอเค ปลาพรมครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ หรือท่านผู้ชมนะที่มามาตกหมายนี้นะครับ ไม่ไม่ได้เอาข้าวมาไม่ได้เอาน้ำมานะครับ ก็เขามีป้าย บอกด้วยนะครับ มีอาหารตามสั่งนะครับ สามารถโทรสั่งได้นะครับ มีหลายรายการนะครับ มีกะเพราครับ ผัดชาชูชีข้าวผัด ผัดพริกแกง ผัดพริกสดนะครับ มีหมดเลย ครับ ราคาก็ตามป้ายนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็น ผมผมตกอยู่ทางนู้นนะครับ แต่ว่าทางนี้ก็มีอีกหมายหนึ่งนี่ มีนานาเขามาทำหมายไว้นะครับ ถ้าจะมาก็ สามารถมากันได้นะครับ ร่มดีฮะ แล้วก็จะมีน้องหมาสองตัวนะครับ ตัวขาวตัวดำ อ่าเป็นมิตรนะครับ ไม่กัดนะครับ ผมมาจอดรถวิ่งมารับเลย แสดงว่านานาคงให้อะไรไว้กินนะครับ โอ้ตอนนี้ ผักมาเต็มเลยครับท่านผู้ชม ดีนะมันไม่เข้าตรงนี้ครับ มันมีผักตรงนี้บังไว้ให้นะ มันก็เลยไหลไปทางนู้น โอ้ ดีนะยังตกได้ ก็ เริ่มเงียบนะ หลังจากได้มาสามตัวครับ เริ่มเงียบแล้ว น้ำก็ขึ้นนะครับ น้ำขึ้นมาเป็นครึ่งเมตรได้แล้วครับ ตอนแรกมานี่น้ำมัน ปิ่มๆขอบปูนด้านล่าง ตัวนี้ขึ้นมาประมาณสัก หนึ่งศอกละ หนึ่งสองศอกได้แล้ว ปิ๊ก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  สวัสดีเร็ว สวัสดี สวัสดีก่อน นั่งรอปลากินครับ ดู YouTube ตัวเองครับผม <laughs>
สวยแล้วไอ้ช็อกเกอร์มึง ถือว่ากินไม่จัดนะครับ เอาละครับเหยื่อ สูตรน้ำตู้ ไม้แรกไม้แรกครับ
เอาละครับเพื่อนๆ ผักเริ่มเข้ามากวนเราแล้วนะฮะ ผักเข้ามาวนมานี่ครับ ทางนู้นก็เข้านู่นแล้วก็วนมานี่ครับตรงนี้เหมือนจะเป็นน้ำวนนะฮะ เพียนครับ
ตะเพียนครับผม
เกือบแล้ว อ่า เพื่อนๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระต่อข้างนอกต่อนะครับก็ สำหรับหมายโพแตงนะครับก็ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับรถจอดถึงที่เลย นะฮะรถจอดได้ถึงที่เลยครับแล้วก็มีร่มไม้ อ่าถ้าเพื่อนๆอยากมาก็มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่า ใส่แผนที่ไว้ให้นะครับหมายโพแตงครับ ตรงนี้นะฮะผมเรียกว่าหมายโพแตงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูปลากันหน่อยดีกว่าครับผม อ่า ปึ๊บ นี่ฮะ ก็เป็น ปลากระสูบ ตัวใหญ่ครับหนึ่งตัวแล้วก็ กระมังสองตัวนะครับแล้วก็ อ่าปลาตะเพียน สามตัวนะครับแล้วก็ปลาพรมหนึ่งตัวเดี๋ยวปลาพรมผมจะปล่อยมันไปนะครับ เพราะผม ผมว่ามันยังโตได้อีกนะฮะแล้วผมก็ ทำกินไม่เป็นด้วยนะครับเพราะว่าปลาพรมหัวมันเหม็นนะครับเขาว่างั้นนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วถูกใจนะครับ ก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ่ากดไลค์กดแชร์ด้วยก็ดีนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็ สัปดาห์หน้า ผมจะไปหาหมายตกปลา หมายฟรีๆแบบนี้นะครับ หมายธรรมชาติแบบนี้นะครับ ที่ไหนครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เอามาลงให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับโปรดติดตามกัน ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ